งานเงินเท่านั้นที่จะพิชิตโควิด สิบเก้า ได้ชอบบนดีนักว่าเรียนมาแล้วตกงานปรึกษากรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้นะครับ จู่โจมกรมพัฒนาฝีมือแรงงานงานใหญ่อย่างนี้นะครับทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับนายธวัช เบญจาธิกุลอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานบอกว่าต้องทำงานเชิงบูรณาการหลายหน่วยงานครับได้ร่วมมือกับสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยจัดโครงการศูนย์ฝึกอบรมความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีชั้นสูงจำ อี อี ซี ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกได้ไหมครับนิคมอุตสาหกรรมใหญ่ๆของประเทศตั้งอยู่ที่นี่เป้าหมายก็คือต้องพัฒนาคนพัฒนาฝีมือแรงงานรองรับสิบอุตสาหกรรมหลักของประเทศที่บอกว่าไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ อยู่ที่ อี อี ซี ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองที่นี่แหละครับนายธวัช เบญจาธิกุลบอกว่าน้องๆนักศึกษาที่ภาคตะวันออกไม่พอกับการป้อนสู่ตลาดแรงงานโน่นสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานีรับสมัครนักศึกษาเยาวชนอบรมหลักสูตรช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมสิบสองคนครับเบื้องต้นท่านอธิบดีบอกว่าก็ฝึกที่อีสานที่อุบลก่อนเนาะฝึกเสร็จก็ส่งมาภาคตะวันออกมาให้บริษัทต่างๆที่เป็นสมาชิกของสมาคมรับไปฝึกรับไปทำงานต่อครับบริษัทเซโก้อินจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดบริษัทไพศาลจำกัดบริษัทเฟิร์สเทคโนโลยีจำกัดก็จะเอาน้องๆจากอุบลนี่แหละมาฝึกให้เข้ากับเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรกลของบริษัทสรุปไม่ตกงานตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานครับ จู่โจมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติเชียงแสนขึ้นเหนือไปดูการพัฒนาฝีมือแรงงานในพื้นที่เป้าหมายตามแนวระเบียงเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง จี เอ็ม เอส Economic Corridor จัดฝึกอบรมหลักสูตรการประกอบอาหารไทยเพื่อร้านคาเฟ่ให้แก่ผู้ประกอบการร้านอาหารและร้านคาเฟ่จำนวน ยี่สิบห้า คนครับนางสาวสุขศรีไล่กสิกรรมผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติบอกว่าหลักสูตรนี้นะครับจะเน้นส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานแก่กำลังแรงงานที่มีขีดความสามารถและศักยภาพเพิ่มขึ้นทั้งสามด้านครับทั้งความรู้ทักษะฝีมือและก็ทัศนคติครับเพื่อปรับตัวให้เข้ากับยุค New Normal เหนือมีอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงตะวันออกมี อี อี ซี ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงถามพี่ฤทธิ์ลือชาฉลองวันเกิดอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้อายุครบ เจ็ดสิบสี่ ปี
ถามพี่ฤทธิ์ลือชานับถือศาสนาอะไรครับ
เรานี่เป็นมุสลิมที่เคร่ง
งั้นลองแนะนำอาหารอิสลามให้หน่อยได้ไหมครับ
แกะย่าง ยังไม่อะไรนี่ลูกชิ้นของผมเองลูกชิ้น
โอ้นี่ลูกชิ้นของพี่
เอ่อมีลูกชิ้นกะเพราลูกชิ้นเอ่อ ลูกชิ้นไข่เค็มเป็ดย่างอาซันถนนตกอร่อยมาก นี่อะไรวะ อ่านี่ข้าวหมกแพะ
ข้าวหมกแพะนะฮะ
ข้าวหมกแพะ
ก็ผมชอบมางานวันเกิดพี่ฤทธิ์ลือชามากเพราะที่งานเลี้ยงไม่มีโนแอลกอฮอล์ครับ
คุณเห็นไหมว่าเวลานี้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีลงมีเรื่องกันทุกวันเนี่ยพอจับได้ก็บอกว่าผมเมาครับผมเมาครับ
ฟังพี่ฤทธิ์ลือชาพูดถึงเยาวชนและผู้ปกครองมีทัศนะส่งเสริมให้ลูกรักดื่มแล้วก็เศร้าใจครับ
ไม่รู้เขาภูมิใจไงถ้าเขาจะถามว่าลูกเขาเนี่ยมากรุงเทพเนี่ยเฮ้ยลูกกูเป็นไงบ้างวะถ้าเพื่อนมันบอกว่าลูกมันเนี่ย สูบบุหรี่ไปแล้วกินเหล้าไปแล้วเขาดีใจนะ เออไม่เข้าใจเลยเขาดีใจเขาถือว่าลูกเขาเป็นหนุ่มแล้ว แล้วก็กลับไปก็ไปดวลกับพ่อกับแม่นี่แหละเหล้าอ่ะ
ที่เห็นเดินแบบอยู่นะครับลูกสาวพี่ฤทธิ์ลือชานะครับ เฮเฮฮาฮาปานหน้ากระป๋าเหงมขอเรียนให้ทราบว่าเหล่าศิลปินรุ่นใหญ่ทุกคนที่อยู่คู่ฟ้าเมืองไทยปัจจุบันนี้อายุ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วไม่ว่าจะเป็นพี่ฤทธิ์ลือชาพี่ดามดัสกรหรือพี่กรุงศรีวิไลไม่มีใครดื่มเหล้าเลยนะครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานนะกระป๋าแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน